ตอนที่ 26 ค่ะ เสียงมือถือของกองก็ดังขึ้นในช่วงสายๆของวันใหม่นะคะ หลังจากที่เขาเปิดเครื่องเมื่อคืน ตอนที่กองเปิดโทรศัพท์มือถือกองก็อึ้งไม่น้อยเลยเมื่อมีข้อความจากวาทินเข้ามาเยอะมาก และมีข้อความเตือนเรื่องสายโทรเข้าจากวาทินรวมถึงพ่อของเขาด้วย แต่กองเลือกที่จะมองเมินสายตาของพ่อตัวเองเพราะยังคงน้อยใจอยู่ คือมองเมินสายของพ่อตัวเองนะคะ เพราะว่ายังน้อยใจอยู่ กองคิดว่าพ่อคงโทรมา คงไม่พ้นเรื่องทวงทองที่หายไปแน่นอน กองก็งัวเงียหยิบมือถือขึ้นมาดูก่อนจะขมวดคิ้วเมื่อเห็นว่าเป็นเบอร์ของวาทิน กองก็กดรับสายล่าสุดเลยค่ะ ด้วยอารมณ์ขุ่นนิดๆ ผมง่วง กองก็พูดขึ้นก่อนที่วาทินจะพูดอะไร แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากวาทิน สายแล้วนะกอง ไม่ตื่นมากินข้าวก่อนล่ะ วาทินก็ถามกลับทำเอากองมุดหน้าลงหมอนอย่างง่วงงุนสุดๆ ผมไม่หิวผมจะนอน กองก็ตอบกลับเหมือนเดิม อยากกินอะไรพี่จะได้ซื้อไปไว้ให้ ตื่นมากองจะได้กินเลย วาทินก็ถามอย่างเอาใจ กองก็เงียบไปนิด นี่กำลังง้อผมอยู่ใช่ไหม กองก็ถามกลับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่พี่ก็ห่วงกองแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะ วาทินก็ตอบกลับมา ทำให้กองแอบเบะปากใส่มือถือ แต่มันก็จริงตามที่วาทินพูด ก่อนหน้านี้วาทินก็ห่วงกองในทุกๆเรื่องอยู่แล้ว กระเพาะปลา กองก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ได้ เดี๋ยวพี่จะซื้อเจ้าประจำให้นะ กองก็ตอบกลับไป เอ้ย หรือกองจะไปกินที่ร้าน เดี๋ยวพี่จะซื้อเจ้าประจำให้นะ หรือกองจะไปกินที่ร้าน วาทินก็ถามขึ้น เพราะอยากจะหาเรื่องมารับกอง ไม่ วันนี้ผมไม่อยากออกไปไหน ผมจะกินที่ห้อง พี่ซื้อมาเผื่อไอ้สองมันด้วยละกัน กองก็บอกกลับไปโดยที่ไม่ลืมที่จะฝากซื้อให้เพื่อนด้วย พี่ไปกินที่ห้องกองด้วยได้ไหม พี่อยากกินข้าวพร้อมกอง พี่ไม่อยากกินคนเดียว วาทินก็พูดเสียงติดอ้อนๆนิดๆ กองก็แอบยิ้มขำนิดๆเมื่อนึกถึงภาพของผู้ชายที่มีลูกน้องติดตามแบบน่าเกรงขามแต่ส่งเสียงอ้อนขอออกมากินข้าวในหอพักแคบๆของเขากับเพื่อน ถ้าพี่มานั่งกินได้ก็ตามใจแค่นี้นะผมจะนอนต่อ กองก็บอกก่อนที่จะตัดสายไปแล้วนอนยิ้มขำอยู่คนเดียว กองยังไม่หายโกรธวาทิน 100% นะคะ แต่แทนที่จะโกรธแล้วไม่คุยไม่มองหน้า เขาเลือกที่จะโกรธแบบหาเรื่องแกล้งอีกฝ่ายดีกว่า หาเรื่องแกล้งเขาได้นี่อารมณ์ดีเลยนะมึง เสียงของสองที่อยู่อีกฝั่งของห้องก็ดังขึ้น กองที่ตอนนี้ตาสว่างแล้วก็หันไปมองเพื่อน กูเสียงดังเหรอวะ สอง กองก็ถามกลับ สองก็ลุกมานั่งขยี้หัวตัวเองไปมา เปล่า กูตื่นตั้งแต่เสียงมือถือมึงดังละ ตกลงว่าคุณวาทินเขาจะมาที่ห้องเราใช่ไหม สองก็ถามกลับ ไม่รู้สิ กองก็ตอบเหมือนไม่ใส่ใจ แต่ก็แอบหวังอยู่ว่าวาทินจะมา กูว่ามาแน่นอน ว่าแล้วกูไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่า จะได้ต้อนรับเพื่อนเขยสักหน่อย สองก็พูดขำๆก่อนจะลุกเข้าห้องน้ำไป ส่วนกองก็นอนเล่นมือถืออยู่สักพักใหญ่ๆ ถึงจะเข้าไปอาบน้ำบ้าง ก๊อกก๊อก วาทินในชุดลำลางปกติ ก็เคาะประตูห้องพักของกองด้วยท่าทีนิ่งๆ วันนี้เขาได้หยุดพักนะคะ จึงอยากมาหากองเพื่อง้อให้กองหายโกรธ แต่คนที่ออกมาเปิดประตูคือสอง เข้ามาก่อนสิครับ ไอ้กองมันอาบน้ำอยู่ สองก็พูดเชื้อเชิญ รบกวนหน่อยนะ วาทินก็พูดขึ้น ก่อนจะเดินเข้าไปด้านในห้องพักของสองและกอง เขาเคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่กองไม่สบาย ห้องพวกผมไม่มีโต๊ะรับแขกนะครับ นั่งกับพื้นได้หรือเปล่า สองก็ถามขึ้น พร้อมกับเอาโต๊ะญี่ปุ่นมาวางไว้กลางห้อง แล้วเอาเบาะรองนั่งมาให้วาทิน นั่งได้สิ ฉันไม่ใช่คนถือตัวขนาดนั้น วาทินก็ตอบกลับไป เขาได้ยินเสียงอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ หัวก็นึกถึงตอนที่เขาอาบน้ำกับกลอง นี่ฉันซื้อกระเพาะปลามา กองบอกว่าอยากกิน แล้วฉันก็จะขอกินที่นี่ด้วย นายสะดวกหรือเปล่า วาทินก็ถามสองไป สองก็เลยพยักหน้ารับ สะดวกครับ ไอ้กองมันว่าไงผมก็ว่าตามมันนั่นแหละ สองก็ตอบกลับ ก่อนจะลุกไปหยิบชามช้อนมาเตรียมไว้ให้ แครก เสียงเปิดประตูห้องน้ำก็ดังขึ้น ทำให้วาทินเงยหน้าไปมอง รวมทั้งสองด้วย ก่อนที่วาทินจะขมวดคิ้วเข้าหากันมุ่น เพราะกองพันผ้าขนหนูแค่ช่วงล่างออกมาเท่านั้นนะคะ มือก็เอาผ้าขนหนูอีกผืนหนึ่งเช็ดผมไปด้วย ซึ่งสีข้างของกองขึ้นรอยช้ำจนเห็นได้ชัด ทำไมไม่เอาเสื้อผ้าเข้าไปใส่ในห้องน้ำล่ะกอง วาทินก็ถามขึ้นเสียงนิ่ง สองก็แอบยิ้มนิดๆ เพราะจริงๆแล้วเขากับสองก็ถอดเสื้อกันในห้องกันเป็นเรื่องปกติ บางทีร้อนมากๆใส่แค่บ็อกเซอร์นอนด้วยซ้ำ แต่วาทินคงไม่ชอบใจนัก ผมใส่เสื้อผ้านอกห้องน้ำเป็นเรื่องปกติ กองก็ตอบกลับมา แต่ในใจก็แอบขำและรู้สึกดีที่วาทินมีท่าทีหวงเขาแบบนี้ แล้วตอนอยู่กับพี่ทำไมใส่ในห้องน้ำ วาทินเลยแกล้งถามสวนกลับไปต่อหน้าสอง ทำให้กองชะงักไปนิด ใบหน้าก็ร้อนผ่าว ก็ผมไม่ชิน กลองก็ตอบกลับทันทีพร้อมกับมองเพื่อนที่กำลังแอบขำด้วยสายตาดุๆ สองเลยต้องรีบกลั้นขำทันที เอาเสื้อผ้าไปใส่ในห้องน้ำเลยครับ วาทินก็พูดออกมาพร้อมกับมองกลองด้วยสายตาเข้มๆ กองรู้สึกหวั่นใจอยู่บ้าง แต่ก็อยากจะแกล้งวาทิน ถ้าผมใส่ตรงเนี้ยพี่จะทำไม กองก็ถามเสียงราบเรียบพร้อมกับจ้องหน้าวาทินนิ่งๆ วาทินก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ กลอง พี่ขอได้ไหม วาทินก็พูดย้ำ สองไม่คิดว่าวาทินจะกล้าขอร้องกองต่อหน้าเขาแบบนี้กองก็เม้มปากนิดๆพยายามกั้นยิ้มนะคะ เรื่องมากว่ะ กองก็แกล้งว่า แต่ก็หยิบเสื้อผ้าแล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำทำให้วาทินยิ้มออกมาได้บ้าง แล้วก็หันมาหาสองที่ทำหน้าเหมือนไม่รู้ไม่ชี้อะไร ปกติเป็นแบบนี้ใช่ไหม วาทินก็ถามสองด้วยความสงสัย สองก็เลยพยักหน้ารับ ครับ ก็เป็นเรื่องปกติ พวกผมก็ถอดเสื้อใส่แค่บ็อกเซอร์ อยู่ด้วยกันประจำ สองก็ตอบตามจริง วาทินก็ขมวดคิ้วเข้าหากันทันที ส่วนสองก็หัวเราะออกมาเบาๆ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมไม่ได้พิศวาสอะไรไอ้กองในแง่นั้น มันเองก็ไม่ได้ปลื้มกับร่างกายของผมเท่าไหร่หรอก สองก็พูดขำๆวาทินก็เลยไม่ได้ถามอะไรต่อ จนกระทั่งกองเดินออกมาจากห้องน้ำเมื่อแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กองมากินเร็ว เดี๋ยวจะหายร้อน วาทินก็พูดพร้อมกับเทกระเพาะปลาใส่ชามให้กลอง สองก็เทของตัวเองในขณะที่กลองเดินมานั่งลงตรงพื้นอีกฝั่ง วันนี้พี่ไม่มีงานทำหรือไงถึงมาหาผมได้ กองก็ถามด้วยน้ำเสียงปกติ ให้พี่ได้พักบ้างเถอะ ลุยงานมาหลายวัน จนเด็กแถวเนี้ยเข้าใจผิดจนโกรธไปแล้ว วาทินก็แกล้งพูดแซวขึ้นมา เด็กแถวนี้คือใครผมไม่รู้จัก ผมรู้จักไหม กองก็แกล้งถามย้อนกลับไปบ้าง ก่อนที่วาทินจะเลื่อนชามกระเพาะปลามาให้ เด็กตรงหน้าพี่นี่ไง วาทินก็บอกออกมายิ้มๆ เออ กูว่ากูไปกินห้องไอ้คิงดีกว่า สองพูดถึงเพื่อนที่อยู่ห้องข้างๆกันนะคะ <coughs> นั่งกินที่นี่แหละ กองก็หันมาบอกกับสอง สองก็มองหน้าวาทินกับกองสลับกันไปมาก่อนจะยิ้มแห้งๆ กูไม่อยากเป็นกขคว่ะ ตามสบายนะครับ สองพูดขึ้นก่อนจะคว้าชามกระเพาะปลาแล้วลุกออกจากห้องทันที กองก็มองเพื่อนอย่างขัดใจ แต่ก็ห้ามอะไรไม่ได้ กินสิครับ รอใครมาตัดริบบิ้นหรือไง กองก็หันมาจิกกัดวาทินที่นั่งยิ้มอยู่ ก่อนจะนั่งกินกระเพาะปลาที่วาทินซื้อมาให้ทันที วาทินก็นั่งกินไปพร้อมกับกองนั่นแหละค่ะ กินเสร็จเดี๋ยวพี่ขอทายาให้กองหน่อยนะ วาทินก็พูดขึ้นเพราะเห็นว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จกองยังไม่ได้ทายาที่รอยช้ำตรงสีข้างเลย ผมทาเองได้กองก็ตอบกลับทันควัน แต่พี่อยากทาให้อะวาทินก็พูดขออีก กองเลยมองหน้าวาทินนิ่งๆ ตามใจอยากจะทำอะไรก็ทำ กองก็ตอบโดยไม่ได้คิดอะไร แต่คนเจ้าเล่ห์อย่างวาทินก็ยิ้มกริ่มทันที เมื่อกินกระเพาะปลาหมดแล้ว กองก็ยกเอาไปล้างที่อ่างล้างตรงระเบียง ก่อนจะกลับมาหยิบยาทาส่งไปให้วาทิน แล้วนั่งลงข้างๆ เพื่อให้วาทินทายาให้ วาทินก็รับหลอดยามายิ้มๆ กองก็รั้งชายเสื้อขึ้นมา เพื่อให้วาทินทายา วาทินก็ค่อยๆบรรจงป้ายครีมยาลงไปเบาๆ กึก กองรู้สึกขนลุกยามที่วาทินทายาให้เขานะคะ นิ้วแข็งก็ค่อยๆลูบไล้ไปตรงรอยช้ำอย่างเบามือทำให้กองหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว กำลังเนียนลวนลามผมใช่ไหม กองก็ถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ พยายามคุมเสียงไม่ให้สั่นเพราะความวาบหวิว วาทินก็หัวเราะเบาๆในลำคอ กองอย่าใส่ร้ายพี่สิ วาทินก็พูดกลับมา พี่อย่ามาแก้ตัว ผมรู้นิสัยพี่หรอก วาทิน ไอ้กองก็ว่ากลับไปอย่างไม่ยอมนะคะ จุ๊บพี่ทิน กองก็หันมาเรียกวาทินเสียงเข้ม เมื่อวาทินหอมแก้มของเขาแล้วพาออกมาอย่างรวดเร็ว กองห้ามโกรธพี่นะ ก็กองบอกพี่เองว่าอยากทำอะไรก็ทำ ตอนนี้พี่อยากหอมแก้มกองมาก พี่ก็เลยหอม พี่ผิดตรงไหน วาทินก็พูดออกมาแบบเป็นชุด ทำให้กองถึงกับทึ่งใน skill การแถของวาทินเป็นอย่างมาก ทำไมพี่เจ้าเล่ห์แบบนี้วะ อยากให้ผมหายโกรธหรืออยากให้ผมโกรธมากกว่าเดิมกันแน่ กองก็ถามกลับ แต่หน้าก็ร้อนวูบ เคยฟังเพลงของ AB Normal ไหม วาทินก็ถาม กองก็ทำหน้างงเล็กน้อย คุ้นๆ ใช่ที่ร้องพูดไม่ค่อยเก่งปะ กองก็ถามกลับ วาทินก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ เพลงนี้ตั้งหลายปีแล้ว แต่เพลงที่พี่อยากให้กองฟังมันตั้งแต่สมัยพี่วัยรุ่น กองคงไม่รู้จักแน่ๆ วาทินก็พูดอย่างอ่อนใจ เพราะลืมไปว่ากองเพิ่งจะอายุ18 คงไม่ค่อยรู้จักนักร้องในยุค 90 เท่าไหร่ กองก็หัวเราะขำออกมาเบาๆเมื่อได้ยินแบบนั้น พี่ก็บอกชื่อเพลงมาสิ เผื่อผมเคยฟัง กองก็ถามขึ้นยิ้มๆ เพลง I'm sorry วาทินก็บอกกลับ พร้อมกับมองหน้ากองไปด้วย กองก็เลิกคิ้วขึ้นนิดๆ I'm sorry สีดาเหรอ กองก็ถามกลับอย่างงงๆจนวาทินถอนหายใจออกมาอีกครั้ง ช่างเถอะ เดี๋ยวกองจะงงเข้าไปใหญ่ วาทินก็บอกออกมาอย่างปลงๆ กลองก็ยิ้มขำ เขาไม่เคยฟังเพลงของวงที่วาทินบอกสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอคุ้นหูชื่อวงอยู่บ้าง คงกำลังนินทาพี่อยู่ในใจใช่ไหมว่าพี่แก่ วาทินก็ถามดักขึ้นมากองก็ยักไหล่เล็กน้อย ผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย พี่ร้อนตัวไปเอง แล้วนี่ทายาให้ผมทั่วแล้วใช่ไหม กองก็ถามกลับ พอวาทินพยักหน้ารับ กองก็เอาเสื้อลงเหมือนเดิม ตืดตืดตืดเสียงมือถือของวาทินก็ดังขึ้นทำให้กองหันไปมอง วาทินก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วถอนหายใจเบาๆ ไม่อยากจะรับสายเลยให้ตายสิ วาทินก็บ่นอุบแต่สุดท้ายก็ต้องรับสายอยู่ดี ว่าไง แกเซ็นแทนฉันไม่ได้หรอวะ เออเออเออ เดี๋ยวเข้าไป ง้อเมียอยู่เว้ย แค่นี้แหละ วาทินก็พูดสายกับน้องชายตัวเองที่โทรมา ตามให้เขาเข้าไปเซ็นเอกสารในบริษัทด่วน กองได้ยินที่วาทินพูดเมื่อกี้ก็รีบหันหน้าไปอีกทางเพราะหน้าขึ้นสีละเลือกอง วาทินก็เรียกกองเสียงแผ่ว ครับ กองก็ขานรับโดยไม่ได้มองหน้าวาทินเพราะกระดากอายกับคำว่าเมียที่วาทินพูดถึงก่อนหน้านี้ พี่มีงานด่วนเข้ามาต้องเข้าบริษัท วาทินก็พูดอย่างเซ็งๆ พี่ก็ไปสิ กองก็ตอบกลับ แต่พี่ยังอยากง้อกองต่อนี่ กองไปกับพี่ได้ไหม ไปให้พี่ง้อหน่อย วาทินก็พูดขึ้นทำให้กองหันหน้ามามองวาทินอย่างงงๆ พี่นี่ถ้าจะเป็นเอามากนะ ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละผมจะนอนพัก เดี๋ยวตอนเย็นผมต้องออกไปร้านอีก กองก็โวยกลับไป วาทินก็ได้แต่นั่งถอนหายใจ งั้นคืนนี้พี่ไปหากองที่ร้านนะ วาทินก็ต่อรองกองก็เลยพยักหน้ารับ ก่อนที่วาทินจะลุกขึ้น กองไม่ต้องไปส่งพี่หรอก พี่ลงไปเอง กองก็พักผ่อนเถอะ วาทินก็พูดขึ้นเมื่อเห็นกองลุกตามเขาด้วย ใครบอกว่าผมจะไปส่งพี่ ผมจะไปล็อกประตูตอนที่พี่ออกไปต่างหาก กองก็แกล้งว่ากลับไป จริงๆกองก็ว่าจะไปส่งวาทินแค่ประตูห้องเท่านั้นแหละ วาทินก็เลยยิ้มนิดๆ อยากจูบอยากหอมแก้ม วาทินก็พูดออกมาตรงๆ ไม่ กองไม่ตอบกลับ กองก็ตอบกลับสั้นๆนะคะ ด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง โอเค ไว้กองหายโกรธเมื่อไหร่ พี่จะทบทั้งต้นทั้งดอกเลยคอยดู วาทินก็บ่นออกมา จงใจให้กองได้ยิน เลิกบ่นเป็นคนแก่ได้ละ เพิ่งจะอายุ30กองก็แกล้งว่าออกมา ก่อนจะเดินตามวาทินมาที่หน้าห้อง วาทินก็มองกลองแล้วยิ้มอ่อนๆ ก่อนจะยกมือขึ้นมาขยี้หัวของกลองเบาๆ หายโกรธพี่เร็วๆนะครับ พี่ใจจะขาดละ วาทินก็พูดเสียงนุ่ม ทำเอากลองใจเต้นแรง แทบจะกั้นยิ้มไว้ไม่ไหว กองแทบจะลืมเลือนเรื่องราวที่โกรธวาทินไปซะหมดสิ้นเลย ถ้าลูกน้องพี่มาเห็นพี่แบบนี้ คงหมดความนับถือพี่กันแน่ๆ กองก็แกล้งว่า วาทินก็หัวเราะขำเบาๆก่อนจะแยกกลับไป ส่วนกลองนะคะ ก็ปิดประตูแล้วเดินไปแอบดูวาทินที่ระเบียง พอเห็นว่าวาทินขึ้นรถออกไปแล้ว กองก็กลับมาที่เตียง พร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมาเปิด YouTube หาเนื้อเพลง I'm Sorry ของวง AB Normal เพราะอยากรู้ว่าทำไมวาทินถึงอยากให้เขาฟังเพลงนี้ กองก็นั่งฟังเพลงพร้อมกับอมยิ้มให้กับเนื้อหา ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการขอโทษที่ทำให้โกรธและกลองจะรู้สึกชอบเป็นพิเศษตอนช่วงสุดท้ายของท่อนฮุกค่ะ อย่าทรมานด้วยการไม่มองหน้ากัน ให้นึกสงสารคนรักกันฉันขอโทษ ผ่านไป1อาทิตย์ หลังจากวันที่วาทินเอากระเพาะปลาไปง้อกองแล้ว เขาก็เวียนไปหากองเป็นประจำทุกครั้งที่ว่างเลยค่ะ แต่ถ้าวันไหนเขางานยุ่งก็จะโทรไปหา หรือไม่ก็ให้ลูกน้องเอาของกินไปให้กลองอยู่เสมอ กองเองก็ยังไม่ยอมไปไหนมาไหนกับวาทิน ไม่ยอมให้วาทินมาลวนลามลุ่มล่ามกับตัวเองด้วยนะคะ แต่ก็ยังพูดคุยกับวาทินเป็นปกติ มีกวนมีป่วนวาทินกลับไปบ้าง ทำให้วาทินแอบขัดใจไม่น้อยที่ทำอะไรกลองไม่ได้ จริงๆแล้วกองหายโกรธวาทินตั้งแต่ฟังเพลง I'm Sorry แล้วล่ะค่ะ แต่เขายังไม่อยากบอกวาทินเท่านั้นเอง นะกองนะไปกับพี่นะ วาทินก็นั่งอ้อนขอกอง อยู่หน้าเคาน์เตอร์บาร์ในร้านของศิลป์ขณะที่กองกำลังทำงานอยู่ วันนี้วาทินนั่งดื่ม และเขาก็ชวนกองไปที่ห้องสำราญด้วยกันหลังจากที่กองเลิกงานแล้ว เลิกงานผมก็เหนื่อยแล้วพี่จะให้ผมไปทำไม กองก็บ่นกลับมา มือก็ผสมเครื่องดื่มไปด้วย ถ้าพี่ช่วยไม่ให้กองเหนื่อยเกินไปกองจะไปกับพี่ใช่ไหมวาทินก็ถามกลับ กองก็มองหน้าวาทินด้วยความไม่เข้าใจ แต่ก็พยักหน้ารับด้วยความอยากรู้ว่าวาทินจะช่วยเขายังไง กองก็ตอบรับพี่แล้วนะ วาทินก็พูดย้ำกองก็ตอบออกมาค่ะ วาทินก็ยิ้มกริ่ม งั้นรอพี่แป๊บหนึ่ง วาทินก็พูดขึ้นก่อนจะเดินไปหาศิลป์ที่คุยกับลูกค้าอยู่ กองก็มองวาทินอย่างสงสัย วาทินก็คุยบางอย่างกับศิลป์แล้วศิลป์ก็พยักหน้ารับ แล้ววาทินก็เดินไปหาลูกน้อง3คนที่นั่งดื่มรออยู่ที่โต๊ะ โดยมีกองมองตามไม่วางตา และเพียงแค่ไม่นานค่ะลูกน้องทั้ง3ของวาทินก็เดินเข้ามาที่หลังบาร์ ขอทางนิดหนึ่งนะครับคุณกอง ไซก็พูดขึ้น กองก็ขยับถอยห่างออกมาอย่างงงๆก่อนที่ลูกน้องของวาทินจะเป็นคนรับออเดอร์เครื่องดื่มและจัดการทุกอย่างอย่างคล่องแคล่ว แถมไซยังควงขวดเครื่องดื่มไปมาจนทำให้ลูกค้าต่างมองด้วยความสนใจ แม้แต่สินเองยังมายืนเอามือถ่ายคลิปโชว์การควงกระบอกเช็คของไซอีกด้วย พี่ทินนี่พี่ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย กองก็ถามวาทินทันที วาทินก็ยิ้มนิดๆ เจ้าแสบมันเป็นบาร์เทนเดอร์มือหนึ่งของพี่เลยนะ วาทินก็พูดขึ้นชมลูกน้องตัวเอง ผมไม่ได้อยากรู้ว่าลูกน้องของพี่เป็นบาร์เทนเดอร์มาก่อนหรือเปล่า แต่ผมอยากรู้ว่าพี่ทินให้ลูกน้องพี่มาทำบ้าอะไรตรงนี้ กองก็ถามย้ำ ก็พี่ไม่อยากให้กองเหนื่อย กองจะได้ไปกับพี่คืนนี้ พี่เลยให้3คนเนี่ยมาช่วยงานกอง อ๋อสินอนุญาตแล้วนะ วาทินก็ตอบกลับด้วยท่าทีปกติ กองก็นิ่งอึ้งเมื่อได้ยิน พี่จะบ้าหรือไง นี่มัน กองกำลังจะโวยวายใส่วาทิน ที่ให้ลูกน้องมาแย่งงานของเขาทำ กลองไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามไม่ให้พี่ใช้วิธีนี้ วาทินก็พูดดักออกมาพร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปาก ทำให้กลองชะงักคำพูดที่กำลังจะโวยต่อทันที ได้แต่มองหน้าวาทินอย่างงึดฮัด อย่านะ กองรับปากแล้วว่าจะไปกับพี่ กองจะไม่ต้องหาเรื่องไปทำอย่างอื่นเพื่อให้ตัวเองเหนื่อยเลยนะ ถ้ากองไปทำอย่างอื่น พี่จะโทรตามลูกน้องพี่มาเพิ่ม วาทินก็พูดขู่ พี่นี่เกินบรรยายจริงๆ ตามใจ อยากให้ใครทำอะไรก็ตามใจเลย กองก็บ่นอุบก่อนจะช่วยคนอื่นๆทำงาน แต่พอกองจะทำอะไรลูกน้องของวาทินก็คอยช่วยตลอด สองเองก็ยังเดินมาแซวว่ากองควรนั่งชี้นิ้วสั่งอย่างเดียว เลยโดนกองเตะไปทีหนึ่ง สุดท้ายกองก็ต้องนั่งมองคนอื่นทำงาน โดยที่ตัวเองทำได้อย่างมากก็หยิบแก้วให้ เจ้านาย คุณนี่ใช้งานลูกน้องหนักจริงๆเลยนะ กองก็แกล้งพูดแขวะใส่ที่ยืนผสมเครื่องดื่มอยู่ข้างๆ ถึงจะหนักแต่นายก็ดูแลพวกผมดีครับ ไซก็ตอบกลับ กองก็เบะปากอย่างหมั่นไส้ คุณสำคัญกับนายมากนะครับ ไซก็พูดขึ้นทำให้กองชะงักไปนิด ส่วนวาทินกำลังคุยสายอยู่กับวายุ แล้วพวกคุณไม่รู้สึกแย่บ้างหรอ ที่เจ้านายของพวกคุณมาสนใจเด็กธรรมดาแบบผมน่ะ กองก็ถามด้วยความอยากรู้ เพราะเขากับวาทินต่างกันมากจริงๆ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของนายครับ อะไรที่นายว่าดี พวกผมก็ว่าดี ผมเชื่อว่านายเลือกคนไม่ผิด อีกอย่างการที่คุณอายุน้อยกว่าหรือฐานะด้อยกว่าเจ้านายของพวกผม มันไม่มีผลอะไรกับความรู้สึกของเจ้านายผมนี่ครับ ไซก็ตอบตามที่คิด เพราะเขาอยู่กับวาทินมานาน กองที่ได้ยินก็เงียบไปนิด พวกคุณดูเหมือนจะเชื่อมั่นในตัวเจ้านายมากเลยนะ กลองก็พูดกลับไปด้วยท่าทีปกติ ไม่ได้ประชดแต่อย่างใดนะคะ เพราะเขารู้สึกได้จริงๆว่าลูกน้องของวาทินทุกคนเชื่อใจและยินยอมทำทุกอย่างให้วาทินจริงๆ แล้วคุณล่ะครับจะเชื่อใจและเชื่อมั่นในเจ้านายของพวกผมได้หรือเปล่า ไซก็ถามกลองกลับมาบ้างทำให้กลองชะงักกึก ไซถอยห่างจากกองบ้างก็ดีนะ เสียงทุ้มของวาทินก็ดังขึ้น ทำให้กองกับไซเงยหน้าไปมอง ก็เห็นว่าวาทินกำลังจ้องเขาทั้งสองคนเขม็ง ไซก็หัวเราะเบาๆแล้วรีบขยับออกห่างจากกองทันที พี่ทินอย่าเลอะเทอะว่ะ ผมกำลังคุยกับเขาอยู่นะ กองก็ว่าออกมา วาทินก็หรี่ตาลงนิดๆ แล้วคุยอะไรกัน วาทินก็ถามต่อ เขาอะรู้ว่าไซอะไม่กล้าตีท้ายครัวเขาแน่ๆ แต่วาทินก็หวงไม่อยากให้ใครสนิทกับกองมากเกินไป กองก็กรอกตาไปมาอย่างอ่อนใจ แล้ว ก็ไม่ได้ตอบอะไรวาทิน จนถึงเวลาเลิกงาน ศิลป์ก็เดินเข้ามายกมือไหว้ลูกน้องของวาทินที่ช่วยงานโดยที่ไม่ได้ ต้องการค่าตอบแทนและคนที่ศิลป์แทบจะกราบตักก็คือวาทิน พี่ศิลป์ อย่าเวอร์ เขาก็แค่ช่วยเพราะมีจุดประสงค์ไม่งั้นเขาคงไม่มาช่วยฟรีๆแบบนี้หรอก กองก็พูดแขวะวาทินออกมา งั้น คนที่กูต้องขอบคุณก็คือมึงสินะ เพราะมึงคือจุดประสงค์ของคุณวาทินเขา ศิลป์ก็พูดแซวกองกลับมาเพราะศิลป์รู้เรื่องของกองกับวาทินแล้ว กองก็หน้าร้อนวูบแต่แสร้งตีหน้านิ่งเอาไว้ ไม่เกี่ยวกับผมสักหน่อย แล้วนี่ผมกลับได้หรือยังมีธุระต่อ กองก็ถามศิลป์เพื่อเปลี่ยนเรื่อง มึงกลับได้เลย คุณวาทินเขาบอกกูไว้แล้วว่าจะพามึงไปด้วย ศิลป์ก็แซวออกมา กองก็หันหน้าไปมองวาทินด้วยสายตาขุ่นๆแต่ก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคะ รู้สึกอายรุ่นพี่มากกว่า โห เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะ งั้นผมไปก่อนละ หวัดดีครับ กองก็ยกมือไหว้ศิลป์อีกครั้งก่อนจะเดินนำออกไปหน้าร้าน วาทินก็หันมายิ้มอ่อนๆให้ศิลป์อย่างขอบคุณ แล้วก็เดินตามกองไปทันที หยุดเลยครับ กองก็พูดห้ามไซที่กำลังจะเปิดประตูรถให้เขาทำให้ไซชะงักมือ แล้วมองกองอย่างงงๆผมมีมือผมเปิดเองได้ กองก็พูดขึ้นก่อนจะเปิดประตูรถ ขึ้นไปนั่ง วาทินก็แอบยิ้มขำเมื่อเห็นสีหน้าเวอร์ๆของไซ แล้วผมจะต้องเปิดให้นายด้วยไหมครับ ไซก็ถามวาทินกลับ ไม่ต้อง ให้เขาเปิดเอง กองที่ยังไม่ทันจะปิดประตูสนิท ก็เปิดออกมาพูดตอบแทนไซ แทนวาทิน <laughs> ฉันเปิดเอง วาทินก็ตอบไซกลับไป ก่อนจะเดินอ้อมไปอีกทาง แล้วก็เปิดประตูขึ้นไปนั่ง ไซก็ขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับ ส่วนลูกน้องของวาทินอีกสองคนก็ขับรถตามหลังมาอีกคันหนึ่งนะคะ กองก็นั่ง กอดอกไม่ได้พูดอะไร พี่จะพาผมไปทำอะไรที่นั่น กองก็ถามขึ้นอย่างสงสัย ก็ถ้าพาไปเพนท์เฮาส์กองจะไปกับพี่ไหมล่ะ วาทินก็ถามกลับ กองเลยยิ้มเยาะ ไม่ กองก็ตอบทันที วาทินก็ยิ้มออกมาอ่อนๆ พี่อยากอยู่กับกองนานๆ จะพาไปเพนท์เฮาส์กองก็ไม่ยอมไป พี่ก็เลยพาไปที่ห้องสำราญไงล่ะ วาทินก็ตอบออกมาให้กองได้รู้ว่าเขาอยากใช้เวลาตรงนี้กับกองจริงๆ แปลว่าคืนนี้ ผม จะได้กลับหอก็คงดึกมากเลยสินะ แล้วผมจะได้พักผ่อนไหมเนี่ย กองก็ถาม แกมประชด พี่ขอเวลาแค่2 ชั่วโมง แล้วพี่จะไปส่งกองที่หอพัก วาทินก็พูดขอ ไม่ต้องไปส่งที่หอ กองก็พูดขึ้นโดยไม่หันมามองหน้าวาทิน แล้วจะให้ไปส่งที่ไหน วาทินก็ถามพร้อมกับหัวใจที่เริ่มจะพองฟูทีละนิดด้วยความหวัง ส่งที่คอนโดพี่นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ในเพนท์เฮาส์พี่นะ ผมจะนอนที่ห้องเดิม ส่วนพี่ก็นอนเพนท์เฮาส์ของพี่ไป กองก็พูดขึ้นเสียงจริงจัง ซึ่งวาทินก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจนะคะ แต่ก็แอบเสียดายนิดหน่อยที่กองไม่ยอมให้เขานอนด้วย กลองไม่อยากขึ้นไปนอนเพนท์เฮาส์พี่หรอ วาทินก็ถามเพื่อฟุก ไม่ พี่อย่ามาเซ้าซี้มาก ไม่งั้นผมจะกลับไปนอนหอจริงๆด้วย กลองก็พูดขู่ วาทินก็เลยปิดปากเงียบไปเลย ไม่ถามอีก ยิ้มอะไรใส่ อยากโดนจับถ่วงน้ำหรือไง วาทินก็แกล้งหันไปพานใส่ไซที่กำลังแอบยิ้ม ทำให้ไซนี่ หุบยิ้มทันทีเลยค่ะทุกคน แก้มจะแตก ก็ตอนที่ 26 แล้วนะคะ อีกหน่อยก็ตอนที่ 27 นะคะทุกคนต้องคอยติดตามนะคะว่าคู่เนี้ย มันจะมีอะไรที่สนุกสนุกอีกเยอะเลยค่ะ แต่ต้องติดตาม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอน 27 นะคะ